เฮ้ยทำอาหารได้แย่มากเลย
อาหาร
ร้านนี้ไม่อร่อยจะไม่มาอีกแล้ว
สวัสดีทุกคนฉัน Wednesday กลับมาอีกแล้ว วันนี้ฉันนัดอีนิดอีนิดจะพาฉันไปดูโทรศัพท์ จริงๆ ฉันต่างหากต้องพาเธอไปดู แล้วเมื่อไหร่เธอจะมากันเนี่ย ฉันขี้เกียจเล่นเปียโนแล้ว ดูเหมือนว่า Avatarworld Update ใหม่แล้ว เดี๋ยวเรารออีนิดก่อนนะ ถ้าเธอไม่มาภายใน3 นาทีนี้ฉันยกเลิกนัดแน่
ฉันมาแล้วโอ้ย Wednesday ใจร้อนจริง ๆ เลยเนี่ย
โอ้
เวนส์เดย์อยู่บ้านไหมเนี่ย เอาของมาฝากด้วยนะ จะอยู่ไหมเนี่ย โอ้
ไงอีนิดกว่าจะมาได้นะ อีก1 วินาทีถ้าเธอมาสายกว่านี้ฉันไม่ไปแน่
อุ้ยเธอก็พูดแกล้งฉันแหละฉันรู้ดีฉันเอาของนี้มาฝากด้วยแล้วก็มันจะถึงเวลาห้างเปิดแล้วไปกันเถอะอยากได้โทรศัพท์มากๆเลย
นี่ อุ้ย แน่ใจนะว่าเธออยากได้โทรศัพท์รู้ว่าเธออยากได้ของทุก3
ฉัน
วินาทีเธอจะเปลี่ยนความตั้งใจ
เฮ้ยไปกันเถอะ
เฮ้อก็ได้แล้วพวกเราก็ได้มาที่นี่
และ อุ้ยจะซื้อเครื่องไหนดีนะเงินมาพอดีเลยแฮะ
เอา
อุ๊ยอุ๊ยอันนี้น่ารักจังเลยอ่ะอุ๊ยฉันอยากได้อันนี้เวนส์เดย์
ฉันว่าแล้วไม่เกินจริง
ซื้อดีไหมซื้อดีไหม
ฉันไม่เห็นด้วย เพราะว่ามันไม่มีชีวิต และมันดูหน้าแย่มาก ไม่เห็นน่ารักเลย ฉันน่ารักกว่าแต่ถ้าเธออยากได้เธอก็ต้องซื้อเอา
แต่
แต่ว่าเงินไม่พอ
อุ้ยแต่ไปถามพี่พนักงานก่อนนะ ไม่รู้ว่าเขาจะลดราคาให้หรือเปล่าอุ๊ยดีใจสุดๆไปเลย
ตัวนี้15,000นะจ๊ะ หนูจะเอาเหรอจ๊ะ เหลือตัวเดียวด้วยนะเนี่ยพี่ลดได้ให้แค่14,000นะจ๊ะ เอาไหมเอาไหม
โอ้14,000เลยเหรอ
ใช่เอาไปเถอะ
เออคงไม่ได้อะลาก่อนนะ
เอาเงินไม่พอเหรอ ไม่เป็นไรนะ ค่อยมาเอาอีกนะ บ๊ายบาย
โอ้ยต้องหาวิธีไปหาเงินเพิ่มแล้ว
งั้นไปบ้านคุณย่าฉันกัน ดูเหมือนว่าที่นั่นมีงานพิเศษให้เราทำ นี่บ้านคุณย่าของฉันอยู่ริมทะเล
โอ้คุณย่าเหรอน่ะ
ตอนนี้คุณย่าฉันนอนสบายใจเลย น่าจะไม่เดือดร้อนอะไร ไปกันเถอะไปถามย่าฉันว่ามีงานให้ทำไหม
อุ้ยโอเคเลยเอามาตอนไหนกันเนี่ยมีอะไรเหรอ
คุณย่าคะ คือว่าเพื่อนหนูต้องการซื้อของเพิ่ม ก็เลยอยากจะได้งานทำ มีงานไหมคะเราอยากได้เพิ่มสัก4-5 พัน ขอร้องละ
สวัสดีค่ะคุณย่า
นี่เพื่อนของหนูอีนิดค่ะ
คุณย่าคะหนูทำงานได้ทุกอย่างเลยนะคะ แค่คุณย่าบอกมาเนี่ยหนูก็พร้อมเสมอเลย แค่ต้องการเงิน 5,000 บาทเองค่ะคุณย่าช่วยหนูหน่อยนะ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 โอ้ย่าจะพาไปสมัครก็ได้อะจะมีคนลาออกอยู่นะ เดี๋ยวไปสมัครตำแหน่งนั้นก็ได้พนักงานเสิร์ฟอาหารกับต้อนรับนะ
ได้
เฮ้ยทำไมยอดเดี๋ยวนี้มันตกจังเลยนะพนักงานของฉันนี่มานี่สิ
มีอะไรหรอคะผู้จัดการ
ฉันทำอะไรผิดงั้นหรอยอดตกหรอ
เขาไม่ค่อยมาเที่ยวกันนะ
ฉันก็ไม่ผิดด้วยจะมาโทษฉันคนเดียวไม่ได้เฮ้ยไม่ต้องมาพูดเลยฉันไล่เธอออก
ไว้ออกก็ได้
ดูเหมือนว่าจะมีคนลาออกแล้วนะ
เฮ้ยเราจะมีงานทำด้วย
โชคดีของเราสองคนแล้วแหละ ตอนนี้เราก็จะได้เก็บตังค์หาเงิน รีบลาออกไปเถอะทำงานไม่ได้เรื่องก็เป็นแบบนี้แหละ
เดี๋ยวเกิดอะไรขึ้น
มีอะไรงั้นเหรอ
ฉันขอลาออกค่ะ
ผู้จัดการที่นี่แย่มากๆ
นี่แหละเอาคืนไปเลย ฉันไม่ต้องการแล้ว
งานแย่ๆเชอะ
โอ้ยพนักงานที่นี่ดูแลไม่ดีเลยอะทำยอดตกผมว่าจะเปลี่ยนพนักงานแล้ว
เว้ยพอดีเลยนี่ฉันมีหลานสองคนนะมาฝากทำงานได้ด้วยนะรับไหมล่ะ
โอ้ก็ดีเหมือนกันนะรับแต่ว่าก็รับผิดชอบทุกแผนกนะเข้าใจไหม
อุ้ยได้แน่นอนค่ะขอบคุณนะคะในที่สุดฉันก็ได้งานทำแล้วลูกค้ามาเลยพร้อมหาเงินแล้วจะเป็นพนักงานต้อนรับแล้วก็เสิร์ฟด้วยแล้วก็ให้เวนส์เดย์ทำอาหาร
มาแล้ว อีนิดฉันมีชุดมาให้เธอด้วย
ว้าวเยี่ยมเลย
ดูเหมือนว่าชุดตัวนี้จะเข้ากับเธอมากๆเลยนะ ขี้เหร่แล้วก็เหมือนเธอด้วย
เธอชมฉันแหละเนอะ
แน่นอนเธอลองใส่ดูสิ สีฟ้ากับสีน้ำตาลเหมือนโคลนเลย เข้ากับเธอสุดๆ พนักงานต้อนรับแล้วก็เสิร์ฟ
สุดยอดเลยแฮะในที่สุดเราก็จะได้ทำงานแล้วก่อนนะเจ้าหมาหุ่นยนต์ถอดอันนี้ออกก่อนนะมาฉันพร้อมแล้วนี่เนี่ยคิดตังค์สวัสดีสวัสดีค่ะฉันด้านในได้เลยนะคะ
ถ้าเธอไม่ทำงานนี้แสดงว่าเธอบ้าแน่ๆดูเหมือนว่าลูกค้าจะมาแล้วนะ
สุดยอดไปเลยเอ๊ะ นี่ตรงนี้ใช่ไหมที่เราจองไว้อะพี่เดี๋ยวไปหาก่อนนะอ๋อยินดีต้อนรับค่ะยินดีเลย
โอ้ตรงนี้เหรอ
โอ้ คุณผู้ชายกับคุณผู้หญิงที่จองไว้ใช่ไหมคะ โต๊ะด้านในเลยนะคะ คุณอะไรเนี่ย
ผมชื่อสายไฟกับเค้กส้มครับ จองไว้ที่ด้านในขอที่เย็นๆด้วยนะ ไม่เอาตรงร้อน
ดูเหมือนว่าลูกค้าอาจจะเรื่องมากนิดนึงเป็นไรฉันจัดการและนี่คือตรงโซนอาหารนะคะ อยากได้อะไรก็สั่งมาได้เลย
ก็ตามเมนูนั่นแหละค่ะสั่งมาเลยทำมาเลย
เดี๋ยวพวกฉันจะไปนั่งรอทานนะจ๊ะ
เร็วๆด้วยล่ะอย่าลืมน้ำปั่น
สั่งอยู่ได้สั่งเก่งจังเลย หวังว่าจะไม่ complain ร้านเรานะข้าวผัดสับปะรดก็พร้อมแล้ว ต้องทำน้ำปั่นให้พวกนี้อีก ฉันตัดสินใจถูกหรือยังว่าจะมาทำที่นี่เนี่ย ดูเหมือนว่าพวกเขาต้องการสิ่งนี้ด้วยสินะ น้ำปั่นสับปะรดไอศครีมแล้วก็สตรอเบอรี่ร้านนี้ต้องปรับปรุงอย่างมาก เพราะลูกค้านี่เองนี่เลยสับปะรดไอศครีมปั่นกว่าจะเสร็จได้ แล้วอีนิดไปไหนเนี่ย
ฉันอยู่นี่ มา Wednesday เดี๋ยวฉันช่วยนะ เดี๋ยวจะไปเสิร์ฟให้เลย ไม่เป็นไร เดี๋ยวลูกค้าเรื่องมากอีก มานี่มานี่ อาหารมาแล้วจ้า นี่เลยข้าวผัดสับปะรดก็ของหวานแล้วก็นี่ข้าวผัดปลา อยากทานอะไรอีกก็เรียกพวกเราได้นะคะ ขอให้ทานอย่างอร่อยค่ะ
โคตรช้าเลยอ่ะจะอร่อยไหมเนี่ยน้องลองชิมสิถ้าไม่อร่อยนะพี่จะฟ้องให้เลย
อร่อยอร่อย
ลองชิมอีกอันสิอร่อยไหม
น้ำอร่อยอร่อย
ไหนพี่ขอชิมบ้างสิทำไมไม่อร่อยเลย เหมือนข้าวผัดบูดเลย ต้องไป complain ซะแล้ว ไม่โอเคเลยถ้าอาหารที่นี่ใครเป็นคนทำผู้จัดการอยู่ไหน คนขายอยู่ไหนเนี่ย โอ้ยรีบออกมาสักทีสิเรียกแล้วก็ยังไม่มาอีกปัดโท
มีอะไรหรือเปล่าคะ
ไอเสียงใครอยู่ไหน
อุ้ยลูกค้าคนนั้นนี่นะ
ออกมานี่เลยนะมาหาฉัน เธอนี่เอง
อาหารไม่อร่อยหรอคะเสียงเอะอะโวยวายไม่เหมือนผู้ดีเลย ให้เกียรติกันบ้างนะคะ อธิบายมาค่ะไม่ต้องโมโหน่ารำคาญ
โอ้ย
มีปากก็พูดมาสิ
เธอเอาข้าวผัดบูดมาให้ฉันทำไมเนี่ยฉันจะฟ้องร้านเธอไม่อร่อยเลย
เอ๊ะแต่ร้านเราทำสดๆทุกวันเลยนะ
ยังไงไม่อยากเสียตังค์เหรอ เป็นลูกค้าที่แย่มากเลย งั้นไปพิสูจน์กันเอามา
ฉันไม่ยอมให้พิสูจน์แล้วฉันเททิ้งหมดแล้วไหนไปเรียกผู้จัดการพวกแกมาเลยผู้จัดการร้านอยู่ไหนเนี่ยนายเองเหรอฉันจะบอกอะไรให้นะ พนักงานนายอะทำอาหารห่วยแตกมาก
โอ้ทางผมจะรับผิดชอบเองครับ เดี๋ยวผมให้เขาลาออกเลยครับ แล้วผมเนี่ยก็มีไอศครีมฟรีให้คุณด้วยเอาไปเลยนะครับ เอาไปเลย
เออก็ยังดีนะเนี่ยอร่อยจริง ๆ เลยเอาให้เมียฉันด้วยนะ
โอเคครับ
เออ Wednesday ฉันคงต้องบอกพวกเธอแล้วแหละว่า ฉันอยากให้พวกเธอนั้นลาออกนะ
เป็นเจ้านายที่ไม่หาความผิดด้วยซ้ำอีดิทเราลาออกกันเถอะ ที่นี่เจ้านายแย่มาก
เอ้ยนั่นสิ
ไม่ยอมรับฟังเหตุผลของเด็กๆ แล้วก็ตัดสินอะไรง่อย
โอ้ใช่ ลาออกกันเถอะแล้วก็ชิมดูด้วยนะข้าวผัดเนี่ยไม่ได้มีปัญหาอะไรเลย ลูกค้ามันโกงนี่พูดมาแล้วก็โมโห เราไปกันเถอะ Wednesday
โอ้ย
ๆสะใจมากเลยอีนิดสองคนนั่นไง
อร่อยไหมล่ะพี่โกงมาเลยนะนี่
โอ้ยน่ากินด้วยจังเลย โอ้ยอยากมีตังค์ซื้อแบบเขาบ้าง
อร่อยไหมจะเค้กส้มเป็นไงล่ะแผนของพี่ พวกนั้นตามเราไม่ทันหรอกโง่จะตาย
อร่อยมากเลย
ไปร้านไหน
เอาอีกโอ้ยพวกนี้ขี้โกงชะมัด
พรุ่งนี้
จับได้คาหนังคาเขาเชียวนะพ่อกับแม่พวกนายไม่สั่งสอนสินะ ขอให้กินไอศครีมที่โกงเข้ามาอย่างอร่อยอร่อยนะ
เป่าซะหน่อย
จะติดคอตายซะละ
เอ้ย
ไอ้นี่ฉันไม่สนหรอกนะ เพราะในที่สุดพวกเธอก็โดนไล่ออก
น้อย ลูกค้านิสัยไม่ดี เดี๋ยวเจอเพื่อนฉันด่าเลย
จะทำอะไรพวกฉันได้ล่ะ พวกเธอถูกไล่ออกแล้ว
คอยดูเถอะเดี๋ยวสักวันนายก็จะได้โดนลงโทษ
ไม่ต้องรอสักวันแหละวันนี้แหละ
เธอหมายความว่ายังไงสเวนเซ
ฉันลืมบอกไอศครีมที่พวกเธอกำลังกินอยู่ฉันแอบใส่ยาถ่ายแล้วก็ทำให้ท้องเสีย จริงปะ
สมน้ำหน้าอยากโลภมาก
เฮ้ยจะทำอะไรเนี่ย
อ๋อแล้วก็ห้องน้ำเต็มแล้วนะแถวนี้
เฮ้ยเฮ้ย
ไม่ไหวแล้ว
อะไรเนี่ยไม่ไหว
ไม่ไหวเฮ้ยได้ข่าวแล้วก็สงสารผู้จัดการร้านแอบมาเยี่ยมดีกว่านี่ว่าที่ฉันลาออกไปอ่ะฉันได้ข่าวแล้วนะลูกค้าก็มีแย่ๆบ้างแหละเนาะหวังว่าคุณเนี่ยอยากจะจ้างฉันอีกนะ
โอ้ยฉันกำลังหาพอดีเลยอ่ะฉันไล่พวกเขาออกฉันเสียใจมากเลยเพิ่งมารู้ว่าตอนเนี้ย
เรื่องมันเป็นยังไง
เฮ้อฉันเสียดายมากเลย แต่ว่าถ้าเธอจะกลับเข้ามาทำอีกก็ได้นะ จริง ๆ แล้วฉันก็อยากมีคนเลี้ยงลูกให้นั่นแหละถ้าไม่ว่ายังไงฉันก็จะมาเลี้ยงให้แล้วกันแล้วก็เอาเป็นว่ารับฉันกลับไปทำงานเถอะนะโอ้โหและในที่สุดทั้งสองคนก็ได้กลับมาทำงานด้วยกันแล้วก็พวกเขาก็เปลี่ยนสถานะกัน
ฉันรักเธอ
สวัสดีครับเชิญทางนี้ครับ
เอาลูกมาเดี๋ยวฉันดูให้
ฉันขอบคุณเธอมากเลย
แล้วมาปรับปรุงร้านกันเถอะ
หนูกลับบ้านแล้วนะคะหนูไม่ได้ตังตามที่ทำไว้ไม่เป็นไรหรอก
ใช่ค่ะหนูกลับแล้วนะคะ
โอ้ไปซะเถอะ bye bye นะ
และแล้วพวกเราก็ไม่ได้เงินจากที่ทำงานนี้อีกเลย
โอ้ยคงไม่ได้แล้วสินะเจ้าหุ่นยนต์นั่น ก็คงไม่เป็นไรหรอกได้ประสบการณ์นั่นแหละเนอะเจอลูกค้าแปลกๆเยอะมากเลยที่นี่ แต่เอ๊ะเฮ้ยมีหมาใครเนี่ยน่ารักจังเลยโอ้ยมันดูเหมือนว่ามันจะ
ไม่มีเจ้าของ
อุ้ยงั้นฉันก็จะเอามันไปเลี้ยงแทนเจ้าหุ่นยนต์นะแถมไม่ได้ซื้อด้วยโอ้ยน่ารักจังเลยแฮะดีใจจังเลย
โอเค เธอไม่ต้องซื้อแล้วตอนนี้เธอก็ไม่ต้องเสียเงินเพิ่ม
ฉันดีใจด้วยนะ
นี่มันเป็นเรื่องที่ดีที่สุดที่เราเคยเจอมาเลยฉันว่าเราเอากลับไปเลี้ยงที่บ้านกันเถอะดูแล้วก็คงไม่มีเจ้าของที่นี่
เย้ดีใจสุดๆเอาไปเลย
แต่แม่ฉันไม่ให้เลี้ยงนะ เพราะฉะนั้นต้องเลี้ยงที่บ้านเธอเท่านั้น
แน่นอนเดี๋ยวฉันเลี้ยงเอง
แล้ววันนี้ก็จบไป ฉันขอไปหาความลับใน Avatar World ก่อนอีกนะ ลาละ bye bye
โอ้โห Avatar World ก็ได้จบลงไปแล้วนะคะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาติดตามพี่ไอนะคะ อย่าลืมกดถูกใจให้พี่ไอด้วยนะคะ เจอกันเรื่องหน้าจ้า bye bye
Candy Pinky.